พระโอวาทสงฆ์จี้กงวิปลาส ประทานไว้เนื่องในโอกาสประชุมธรรมสองวันจังหวัดนครราชสีมา วันเสาร์ที่ ห้า มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สาธุชนกราบขอประทานพระโอวาทชี้แนะ ผู้ยิ่งใหญ่จิตใจต้องอดทน อีกอ่อนโยนในชีวิตอยู่ทุกเมื่อ รักเมตตากรุณาคอยกูลเกื้อ จึงอยู่เหนือปุถุชนคนทั่วไป ความยิ่งใหญ่สร้างได้ก็ด้วยตน ก้าวข้ามพ้นวังวนวัฏฏะสงสาร สู่วิถีธรรมาจิตเบิกบาน คืนสู่บ้านนิพพานแดนที่มา เราคือสงฆ์จี้กงวิปลาส รับบัญชาจากพระอนุตตรธรรมมารดา ลงสู่พุทธสถานแฝงกายเคียมคัน องค์อนุตตรธรรมมารดา ถามศิษย์รักทุกคนสุขสบายดีไหม ขอทุกคนจิตสงบตั้งใจฟัง จี้กงน้อย เจ้าจะต้องศึกษาให้กว้างไกล เรียนรู้ให้ปลุกโปร่งต่อทุกเรื่องราวและหลักการ จี้กงน้อย เจ้าจะต้องมีความอ่อนน้อมดุจดังน้ำ แฝงไว้ซึ่งพลังแห่งความเข้มแข็ง จี้กงน้อย เจ้าจะต้องมีความเชื่อมั่นต่อธรรมะอย่างแท้จริง เพราะความเชื่อมั่นเป็นรากฐานให้ก่อเกิด หรือเพิ่มพูนบุญกุศลให้กับตน จี้กงน้อย เจ้าจะต้องมีความศรัทธาแท้จริงใจต่อธรรมะ และรักษาศรัทธาจริงใจจากแรกเริ่มให้ตลอดไป จี้กงน้อย เจ้าจะต้องมีธรรมะ คุณธรรมกริยาอาการร่าเริงแจ่มใส เพราะร่าเริงแจ่มใสคือใจตรง กายสำรวม จี้กงน้อย เจ้าจะต้องมีความภาคเพียรพยายามอยู่เนืองนิด เพราะความเพียรจะนำมาซึ่งคำว่าไม่มีเหนื่อยหน่าย จี้กงน้อย เจ้าจะต้องรู้หน้าที่แห่งตน มุ่งบรรลุในหน้าที่ให้จงได้ จี้กงน้อย เจ้าจะต้องมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ มีความกระตือรือร้นอยู่ตลอดเวลา จี้กงน้อย เจ้าจะต้องอดทนให้ได้ในทุกสิ่ง มิกลัวต่อการทดสอบที่เข้ามา จี้กงน้อย เจ้าจะต้องศรัทธารักษาจิตมุ่งมั่นให้ยาวนานตลอดไป จี้กงน้อย เจ้าจะต้องน้อมแบกรับภาระอันยิ่งใหญ่ แปลใจชนให้งดงามเข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย น้อมสำนึกพระคุณแห่งฟ้าเบื้องบนที่เมตตา ทุกคนได้มาพร้อมหน้าด้วยบุญญาสัมพันธ์ ด้วยเบื้องบนหนุนนำให้โอกาส ชีวิตหนึ่งจึงขาดไม่ได้ คือจิตสำนึกคุณรู้คุณค่าสิ่งที่ได้รับ จับสายทองให้มั่นหนา ติดตามอาวุโสนำพาศึกษาด้วยใจที่เปิดกว้าง ในวันนี้จงรู้จริงสิ่งที่มีคุณค่าสูงสุดในชีวิต รู้ตื่นจิตจึงรู้จะก้าวเดินไปอย่างไร รู้ตื่นจิตจึงรู้จะยับยั้งจิตใจตนได้อย่างไร รู้ตื่นจิตจึงรู้สลักสลาวกล่อมเกลาตนให้งดงามได้อย่างไร รู้ตื่นจิตจึงมีความสุขเบิกบานได้ทุกเมื่อ ศิษย์รักเอ๋ยในวันนี้จะฝึกฝนตนก้าวไปสู่ความยิ่งใหญ่ในชีวิต ก้าวแรกเจ้าจะต้องอดทน อดทนได้จึงก่อเกิดเมตตาอันจริงแท้ได้ เมตตาจริงแท้แล้วจึงก่อเกิดกรุณาได้จริงนะ อดทนแล้วจึงก่อเกิดความยิ่งใหญ่เหนือชนคนธรรมดา อดทนต่อกิเลสที่ยั่วยุ อดทนต่ออารมณ์ที่ร้อนเร่า อดทนต่อลมแปดที่เข้ามา อดทนต่อเรื่องราวที่ไม่ดีที่ไม่เป็นดั่งใจ อดทนได้ในทุกสิ่ง วันนี้วันข้างหน้าเจ้าจึงจะเป็นคนที่เหนือคน ศิษย์รักเอ๋ย บำเพ็ญธรรมเจ้าจงรู้หนา กำลังใจให้เติมเต็มให้กับตนและคอยเติมเต็มให้ผู้อื่นด้วย มีจิตใจที่เมตตาต้องสำแดงออกมา ต้องมีชีวิตชีวาอยู่ทุกเมื่อ แม้ร่างกายจะไม่เป็นได้ดั่งใจที่ต้องการ ก็ต้องสร้างความมีชีวิตชีวาให้กับตน แม้กายสังขารจะโรยรา แต่ญาณปัญญาจะต้องยิ่งเฉิดฉาย แม้กายสังขารจะอ่อนล้า แต่จิตใจเจ้าจะต้องไม่อ่อนแอ เข้าใจไหม ศิษย์รักเอ๋ย หนทางสูงค่า อาจจะต้องขับเคี่ยวบ้าง ทั้งกายใจ แต่ก็หวังศิษย์เจ้าจะก้าวพ้น หวังศิษย์เจ้าจะหลอมรวมใจธรรมเป็นหนึ่งเดียว แผ่ขจรกระจายกลุ่นไอธรรม ท่ามกลางแรงขับเคี่ยวได้ หวังศิษย์จะเป็นผู้อดทนมุ่งมั่นมิแปลเปลี่ยนต่อใจเดิมปณิธานเจ้า ทุกเวลาจึงจะต้องรักษาโอกาสแห่งตน อย่ารีรอหนาศิษย์เอ๋ย การฝึกฝนจึงต้องอาศัยใจอันจริงแท้ ไปรับปรับเปลี่ยนแนวความคิดสุดท้าย เจ้าจะสามารถเปลี่ยนแปลงตนได้ เข้าใจไหม ในครานี้ศิษย์คนดีน้อมศึกษา จิตใจตรงต่อฟ้าวาจามั่น สำรวมกายใจตรงทุกคืนวัน เคี่ยวกรำนั้นผ่านพ้นได้ไม่ยากเกิน หากศิษย์เจ้าประคองธรรมนำชีวิต ย่อมลิขิตตนก้าวผ่านวัฏสงสาร ตัดกิเลสสละอารมณ์เลิกทรมาน คืนสู่บ้านด้วยใจบริสุทธิ์จริง ตั้งใจหนาศิษย์เจ้าเฝ้าถนอม เวลานี้กล่อมเกลาญาณสุขใส อวิชชาที่พาหลงทางไป ตัดจากใจด้วยตื่นรู้ตนคือพุทธา สุดท้ายฝากศิษย์เจ้าถนอมตน ภาระแห่งฟ้าเบื้องบนหวังเจ้าช่วย ร่วมเดินทางถากถางฟ้าอำนวย ทางเรียบสวยหรือขรุขระรอเจ้าเดิน เชื่อมั่นในตนแท้แน่วแน่หนา ญาณปัญญาสุขสว่างกลางใจเจ้า ทุกเวลาอาจมิดูเบา ติดตามเจ้าคอยเกื้อหนุนอยู่ข้างกาย ขอศิษย์รักต่อจากนี้ยิ่งมุ่งใจ เป็นผู้ที่ยิ่งใหญ่ในโลกหล้า สมบูรณ์ในมรรคผลอันนั้นค่า ด้วยเวลาอันน้อยนิดในกายคน